สวัสดีค่ะ นาริตาจังสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงกับนาริตาจังค่ะ
สวัสดีจ้าแล้วเหรอครับ
ฝนตกค่ะย่างบ่ได้ค่ะ
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวมานั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน <laughs> ลมเย็นช่วยช่วยมีคนไม่อยากเข้าบ้านค่ะ นาริตาไม่อยากเข้าบ้านค่ะ
ได้ลูกได้บ่
เมื่อไหร่ค่ะคุณ
หนูเห็นมาบ่ลูก
ท้องฟ้า ท้องฟ้ามืดครึ้มค่ะ
นั่งเล่นนั่นแหละเนาะ
อืมนั่งอย่างนี้เลยลูก
เออ
ตาเอ
เดิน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 เนี่ย
ฝนตกไปไสกับบ่ได้
อือเนี่ยอีหนูเศร้าอย่างลูก
ซองบุตีนเจ้าของ
อืม ก็ได้ยินเสียงอย่างเออโอ้โอ้ยหนูไปบ่ได้ละฝนมันตก้ลูกฝนมันตก
โอ้มันไปบ่ได้ลูกมันไปบ่ได้ไปบ่ได
อยู่นี่แหละอยู่หน้าบ้านเฮาเนี่ย
อ้าปากจูค่ะ อยากไป
อืมไปบ่ได้ไปบ่ได้
มันไปไม่ได้ค่ะ
ไปบ่ได้ไปบ่ได้เออฝนมันตกตลก เอาเอาเอาเดิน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 
ถึงไอโฟนเดอร์จ้าเด้อ
บึ้นบึ้นนะบึ้นบึ้นนะ เอา
อยากไปได้ยัง
ไปบ่ได้เด้อลูกฝนมันตกเนี่ย นี่มัน
บอกยังลูกรู้บอกยังคะ นาริตาจังพูดอะไรคะลูก นาริตาจัง
เออ เออมาหาเห็นเห็นเอาลูกนะแม่แม่มาหาน้องแน่ มาให้น้องเบิ่งแน่นะลูกนะ อืม
<laughs>
อ่ะยืดขาพะลุง เออเออเอาบ่นั่ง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 ดอกสักบ่นั่งดอกสักแน่
อยากนอนอีกเรียนสีหูสีตา
บ่เขาไปนอนบ่ลูก
เดี๋ยวอุ่นเขาอยู่กินเขาจะอาบน้ำนอน
เขาไปนอนปะ เขาไปนี่เฮียนเฮาบ่
ไป
ไปไปนี่เฮียนเฮาไป อ่า
เป็นแรงเราวุ่นบืนนะหนูนางวุ่นบืนวุ่นบืน
นั่งรถนี่บ่
อืม
ไปขึ้นรถกอบ่ นี่นั่งบ่ นั่งบ่บ่ได้นั่งโดนหรอ นั่งบ่ บ่นั่ง
เอากวางมานั่งเอากวางมานั่งมาป่าเอากวางให้บ่ นั่งกวางบ่
เจอนี่คนอยากยืนคนย่างเนี่ยเหรอคนมานั่งแล้ว ที่กวางให้บ่ลูก
นี่กวางของนาริตะจางเอาเอาเอากวางความ
ไปย่างไปขึ้นเลย
กวาง มามาขึ้นเร็ว
ขึ้นปะ
มา
ขึ้นมาพ่อลุงเอาขึ้น เอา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 ขาขึ้นเลยเออเอาเลย หืม เอาเอา เออนั่งดีดิลูกนั่งดี นั่งดีนั่งดีใจดี
อย่าแหนหัวกวางลูกเอาออกเลยตา
เอาเอา เอาเอาเอา ยังเห็นลูกยังเห็นยังเห็นเลยนี่ดิ นี่ดิ จับดีนะจับดีนะตกเด้
บึ้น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 โถขาคนขาคนเว้ย
ต้นตาม อืม
แค่นี้ละเฮ้ย
ยังเห็นลูกยังเห็นยังเห็นยังเห็น
นาริตาจะเฮ็ดลูก
เหมืองเหมืองลุงใหม่นางเนี่ยเหมือง เหมืองลุงใหม่นางเนี่ย
ขาหลังขาขางหนึ่งเหยียบดินไว้
ใส่ขาข้างนี้เออคือเท่เลยวะ อืมคือเท่เลยวะ ยังลูกยังโอ้ยยังลงเอาไปครับนี่อ่ะเออดึงเลยนะดึงเลยนะ เดี๋ยวลุงเอาดิครับ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ่ได้เด้อนั่น
มันเป็นไง ไปไหน
มันถือความ จะไปใส่
เมื่อก่อนเดี๋ยวลุงจะเปิดแอร์
มันห่อนบ่
อืมเขาไม่น่าจะบอก
เอาคุณลุงเร็วๆ
อ่ะ
เอาจับกวางไว้
ไปเลยไปเลย
จับกวางไว้ค่ะ
มันจะกัดหรือจะกัด ขึ้นวะขึ้นอีกโอ้ยขึ้นอีกโอ้ยยกขาขึ้นอีกบัดเนี่ยเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงให้เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นอีกเอาก้าวขาขึ้นเลย นี่ อ่ะ นี่
ตะตึงตึง
เอาเอา
ตะตึงตึงตึงตะตึงตึง
ลงมาเนี่ยเอาลงมา เอา เอาอย่างนั้น เอาเอาอย่างบัด <laughs> ยิ้มเสย ลักทรัพย์ในเวลากลางคืนนั่นหรอ ดึงดึง ดูนะ ดูนะ ไปใช้ไปใช้ ดีละ ดึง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 
ดึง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 
จุ๊บกวางนะจุ๊บกวางแน่ จุ๊บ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 นี่เอาโอ้จุ๊บแล้วเว้ย
โอ้จุบกวาง
กัดดังกวางเลย จุ๊บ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 นี่ พูดมันว่าจุ๊บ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 นี่ จุ๊บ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  จุ๊บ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 พูดละจุ๊บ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  จุ๊บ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 นี่ จุ๊บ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 นี่ โอ้หัวหมกเลย จุ๊บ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 นี่ จุ๊บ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 นี่ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บเลยลูกจุ๊บจุ๊บนะ
จุบกวาง
โอ้ เก่งเดี๋ยวว่าเอ
จะเอ๋คนสวย
อ ไปใช้ไปใช้ไปใช
อืมอืม้
นี่หายได้เลย
เฮ็ดดีลูกเฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดดี
นี่ อ่ะอ่ะอ่ะจุ๊บนี่เออ
เก่งมากค่ะ นาริตะเก่งมากค่ะ
เออ คนเก่ง นี่รู้เศร้าขี้เลย
เศร้าแล้วย่างเป็นแล้ว
เอาขึ้นมาดัง
มันดังค่อยๆบ่ดังแฮงดังซ้ำนั่นล่ะ
เอาขึ้นเป็นนั่นน่ะ
โอ้ย
หลังไปไม่อิน
เออดังซ้ำนั่นล่ะ
เอาเอา
เข้าไผ
เนี่ยครับคนไหนมาแล้ว ห้องไหนนอน
อ๋อเอาไปละเฮ้ย
เสียเงินเนี่ย
เจ้าบาท
ร้อยเจ็ดสิบเก้า
เงินหน่อยบ่ล่ะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวเขาหาเงินก่อน ที่ไม่อีห้องเหรอ ไม่รู้คืออย่างนั้น
อืมถือให้นะคะเถอะ สี่สิบถ้าแปดนาทีกับอันนี้เลย
เออเออเออดีดีแล้วเลยมันจะลงโอ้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  จะอี จะอี เอ้ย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  อืมให้หันหน้ามาให้ลูกมึงหรอ
ต้นโตอีกล่ะ
อืม อืม
ต้นเบิดมือเบิดเว้น
จะเอ๋
ต้นเบิดมือเบิดเว้น จ้ะ
อ่ะมาถืออ่ะ
มาค่ะ มาค่ะมาค่ะ
นี่ หนู หนูจะย่างหมดเลย
ค่ะ
อ่ะอ่ะ
หนูอยากเดินแล้วค่ะ
จัดยางแล้วมึง จัดยางแล้วมึงเอาเอา เอา อืม อืม เอา
ไปอันไปแห้งเนี่ยหนู
เอา เอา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 นี่เพิ่นมักจับกระจกนี่
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะนาริตะกับคุณลุงสวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย